สวัสดีครับทันข่าวกับผมเดียวทัชนนท์งามเหลือนะครับและชวนเพื่อนรู้ทันข่าวสารการเตือนภัยรูปแบบต่างๆนะครับในช่วงของรายการสถานีประชาชนยกกำลังสามออกทางออนไลน์เท่านั้นนะครับช่วงบ่ายสามสิบห้านาทีทาง Facebook ไทย พี บี เอส News นี่นะฮะผมได้สัมภาษณ์ผู้เสียหายคนหนึ่งครับก็ถูกกระบวนการ call center ลวงฮะ สูญเงินไปเนี่ยห้าแสนบาทนะภายในชั่วโมงเดียว วิธีการของกระบวนการ call center ครับอยากจะให้เพื่อนๆรู้ทันเอาไว้นะฮะก็คือว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยจะแฝงตัวมาอ้างว่าเป็นเป็นพนักงานของธนาคารสีเขียวซึ่งผมก็เคยรับสายด้วยนะ อ้างว่าเป็นพนักงานคุณมีปัญหาเรื่องของบัตรเครดิตจะต้องถูกอายัดว่าอย่างนั้น นี่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงครับเขาอยู่คนเดียว นะเขาก็มีแฟนนะแต่ว่านะตอนนั้นติดต่อแฟนไม่ได้ นะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ผู้หญิงพอรับสายไปก็ตกใจฮะเอ้าทำไมถึงจะมีการถูกอายัดด้วยเหรอ หลังจากนั้นนะฮะผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ให้ผู้หญิงเนี่ยนะครับแอดเข้าไปในไลน์ นะก็เป็นเพื่อนกันในไลน์ ต่อมาคือว่าผู้ก่อเหตุครับสวมรอยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับยศ ร้อยร้อยโทหรือว่าร้อยเอกนี่ผมจำไม่ได้นะ แต่ว่ามีคนแฝงตัวเป็นทั้งตำรวจยศร้อยเอกบ้าง นะฮะแล้วก็อ้างตัวว่าเป็นผู้กำกับการของสภ.ในพื้นที่ทางอีสานซึ่งพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลย แต่ผู้ก่อเหตุถึงขั้นว่าสวมชุดตำรวจนะฮะ แต่งกายเลียนแบบตำรวจเพื่อลวงเหยื่อให้หลงเชื่อโดยการส่งเอกสารที่ว่าเป็นเอกสารปลอมมาเป็นพวกหมายศาลนะครับหมายเรียกอะไรอย่างนี้ฮะคือปลอมทั้งทั้งสิ้นนะฮะ นี่ตัวผู้หญิงเขาก็กลัวสิฮะ นะทำอะไรไม่ถูกครับแล้วผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าคุณต้องส่งเงินมาให้ตรวจสอบก็ส่งเลขที่บัญชีธนาคาร นะ ของบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นคนไทย อพอตกหลุมพรางแล้วปุ๊บส่งเงินเข้าไปโอนเงินเข้าไปห้าแสนบาททีนี้หายเลยครับ เนี่ยเพิ่งได้รับแจ้งแล้วก็เพิ่งรายงานข่าวไปในช่วงเวลาบ่ายสามกว่านะจึงอยากจะเตือนภัยเพื่อนๆครับใครเป็นผู้เสียหายแบบนี้ นะคุณแจ้งมาที่ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหรืออย่างนี้ นะผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกันเตือนภัยหน่อยเตือนคนรู้จักเพราะว่า เชื่อว่ายังมีอีกหลายคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวสาร ไม่ได้ติดตามออนไลน์เลยนะครับ